สวัสดีค่ะ ครั้งนี้เบนจะมาสอน การอัดคลิปแต่เอาแต่เสียงกับคลิปลง เอาขอไปค่ะ เอาแต่เสียงเราแล้วก็รูปภาพพื้นหลังหรือหน้าปกสวยๆลง YouTube นะคะ โดยที่หน้าเราก็ ไม่ต้องออกกล้องค่ะสำหรับคนที่ไม่ชอบออกหน้ากล้องนะคะ อันดับแรกเราต้องเลือกรูปที่จะเป็นปกพื้นหลังของ YouTube ก่อนค่ะ รูปที่โหลดฟรีค่ะ มี2ช่องทางก็คือไปโหลดจากเว็บไซต์ที่เขาให้โหลดรูปฟรี หรือว่าใน Canva ค่ะ เดี๋ยวเบนจะพาไปดู เว็บที่เขาให้โหลดรูปฟรีก่อนนะคะ เว็บที่เขาให้โหลดรูปฟรี ที่เบนใช้อยู่นะคะก็จะเป็นของ Pexels ค่ะ เราก็ค้นหา รูปเขาก็จะมีรูปให้โหลดฟรีเยอะนะคะ สมมติว่าเราโหลดรูปนี้เราก็กดตรงนี้แล้วก็กดรูปดาวน์โหลดตรงมุมขวาล่างของรูปค่ะ พอกดเข้าไปก็จะกดดาวน์โหลดนะคะ ถ้าเกิดสำหรับใน Android รูปจะมาอยู่ในแกลเลอรี่โดยอัตโนมัตินะคะ รูปที่เราดาวน์โหลดเสร็จแล้วค่ะ อันดับที่2จะพาไปดูใน Canva นะคะ ใน Canva เขาไม่ได้จะมีรูปโผล่มาให้เราโหลดตรงนะคะ เราต้องค้นหาก่อนค่ะ โดยใช้ keyword อันนี้ที่เป็นติดดาวของ template ไว้นะคะ ก็จะมากดตรงมุมซ้ายล่าง เขาก็จะโชว์เฉพาะรูปหรือ template ที่เราติดดาวไว้แล้วค่ะ ถ้าเกิดจะค้นหาใหม่แล้วก็มากดค้นหาตรงช่องค้นหาตรงนี้นะคะ สมมติว่าเราอยากได้รูปท้องฟ้าเราก็กดพิมพ์ keyword ว่าท้องฟ้า จะค้นหาเป็นภาษาอังกฤษก็ได้ค่ะ เราจะใช้แนวตั้งหรือแนวนอนก็ได้นะคะ รูปใช้ขนาดเท่าไหร่ก็ได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเราชอบหลายรูปเราก็กดติดดาวไว้แบบนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเรากดเข้าไปแบบนี้ เขาก็จะสร้างเป็นโฟลเดอร์ให้เราค่ะ เราสามารถกดเพิ่มหน้าแล้วก็กดเทมเพลตอื่นแทรกลงไปหน้าที่ 2 หน้าที่ 3 ต่อไปได้เรื่อยๆค่ะ เราก็จะบันทึกให้เราค่ะ เมื่อเรากดออกไปที่หน้าหลัก เราก็สามารถกลับมาแก้ไขได้ค่ะ ก็จะมาอยู่ตรงดีไซน์ล่าสุดของเรานี่ค่ะ นี่ค่ะ ก็ตกแต่งรูป กด add หน้าเพิ่ม เพิ่มหน้าเพิ่มไปได้เรื่อยๆค่ะ รูปที่เราติดดาวก็จะมาอยู่ตรงนี้ค่ะ ตรงมุมล่างซ้ายที่มีรูปดาวนี่ค่ะ เดี๋ยวเบนจะยกตัวอย่างการดาวน์โหลดรูปนะคะ ถ้าเกิดจะดาวน์โหลดรูปหรือเทมเพลตนี้ ขอไปค่ะ เราสามารถแทรกเอฟเฟกต์ต่างๆ หรือว่าแก้ไขตัวอักษรได้นะคะ ถ้าเกิดว่าอยากได้รูปดอกไม้ก็พิมพ์ว่าดอกไม้ นี่ค่ะ แล้วก็กดแทรกลงไปได้ ถ้าเกิดว่าติดรูปมงกุฎก็คือต้องเป็นแบบโปรนะคะ ต้องเสียตังค่ะ อันนี้ก็เราจะค้นหาเทมเพลตหน้านี้ใหม่ก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ก็มีเทมเพลตโดยที่ไม่ต้องไปค้นหาหน้าแรกค่ะ อันนี้คือใส่ข้อความ เราจะลบข้อความที่เขาให้มาออกก็ได้ค่ะ กดตรงนี้ เราจะเปลี่ยนแบบตัวอักษรก็ได้นะคะ โดยกดที่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็เปลี่ยนตัวอักษรเป็นแบบตัวอักษรได้หลายแบบเลยค่ะ เปลี่ยนขนาดตัวอักษร สีตัวอักษร ความหนา เอียง จัดรูปแบบ แบบนี้ แล้วก็ระยะห่างระหว่างบรรทัดได้ค่ะ เมื่อเราแก้ไขเสร็จแล้ว เราก็กดบันทึกรูป กดมุมที่มุมขวาบนตรงนี้ค่ะ แล้วก็กดดาวน์โหลด แล้วก็ไปเลือกดูว่าเราจะบันทึกรูปแบบไหน เช่น JPG PNG PDF แนะนำให้เป็น PNG ค่ะ เราต้องการหน้า 16 หน้าเดียว เราก็ติ๊กออก แล้วก็ไปที่หน้าปัจจุบัน แล้วก็จะติ๊กหน้า 16 ให้ด้วยค่ะ แล้วก็กดเสร็จสิ้น แล้วก็กดดาวน์โหลดค่ะ ก็รอดาวน์โหลด แล้วก็กดบันทึกค่ะ รูปก็จะไปอยู่ในแกลเลอรี่ของเรานะคะ นี่ค่ะ แล้วก็กดออก ส่วนโปรแกรมตัดแต่ง เบนใช้ CapCut นะคะ เมื่อกดเข้ามา CapCut ไม่จำเป็นต้องล็อกอินนะคะ เรากดสร้างได้เลยค่ะ เลือกรูปพื้นหลังก่อน เช่น เอารูปนี้ แล้วก็กดไปที่ Photo ก็เลือกรูป แล้วก็ติ๊กเพิ่ม นี่ค่ะ เราก็กดขยายระยะเวลาได้ค่ะ ขึ้นอยู่กับเสียงของเราหรือวิดีโอของเราค่ะ จากนั้นกดบันทึกเสียง กดเพิ่มเสียง แล้วก็กดมุมล่างขวานี่ค่ะ ก็คืออัดเสียงโดยตรงในนี้นะคะ เขาก็บอกว่า แตะค้างหรือกดเพื่อบันทึกเสียงค่ะ แล้วก็กดตรงปุ่มสีฟ้าตรงกลางนี้ค่ะ นับถอยหลังแล้วเขาก็จะเริ่มอัดเสียงให้เราเลยนะคะ โหลโหล 1 2 3 สวัสดีค่ะ เบนนะคะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องการตัดแต่งคลิปวิดีโอนะคะ เมื่อเราอัดเสร็จแล้วเราก็กดติ๊กถูกค่ะ ตรงมุมล่างขวาตรงนี้ค่ะ ขออภัยค่ะ ต้องกดรูปไมโครโฟนอีกครั้งหนึ่งค่ะ เมื่อเราต้องการอัดใหม่เราก็กดอีกครั้งหนึ่งก็ได้ค่ะ ซึ่งส่วนก่อนหน้าจะบันทึกต่อให้เรานะคะ ถ้าเกิดว่าเราต้องการหยุดช่วงไหนเราก็กดรูปไมโครโฟนอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็กดอัดต่อได้เรื่อยๆค่ะ เผื่อคนไหนที่อาจจะมีข้อบกพร่องหรือว่าอัดเสียงยาวทีเดียวเลยไม่ทันค่ะ หรือว่าอาจจะดูเนื้อหาไปด้วยแบบนี้ค่ะ แล้วก็กดอัดกดหยุดไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ เมื่อเสร็จแล้วเราก็อาจจะมาที่เอฟเฟกต์ของเสียงตรงฝั่งขวามือสุดตรงนี้ได้ค่ะ เราก็เลือกมีเอฟเฟกต์เสียงได้หลายแบบเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเอาเสียงธรรมชาติของเรา จากนั้นก็กดติ๊กถูกตรงมุมขวาล่างสุดตรงนี้ค่ะ ทีนี้เราก็เลือกพื้นหลังให้มีความยาวเท่ากับเสียงวิดีโอของเรานะคะ ไม่งั้นจะมี
3
แต่เสียงวิดีโอของเราค่ะแต่ไม่มีพื้นหลัง
สวัสดีค่ะ เบนนะคะ
แนะนำให้กดที่เสียงของเราข้างล่างให้เป็นกรอบสีขาวตรงนี้นะคะ แล้วก็ใช้2นิ้วบีบหดเข้ามาค่ะ เพื่อที่จะได้ย่นระยะเวลาการเลื่อนภาพพื้นหลังให้เร็วขึ้นค่ะ นี่ค่ะ ข้างล่างเขาก็จะบอกว่าเสียงที่1 เสียงที่2 เสียงที่3 ไปเรื่อยค่ะ เพราะว่าเรากดอัดแล้วก็กดหยุดไปทีละช่วงทีละช่วงค่ะ ไม่ได้กดอัดทีเดียว นี่ค่ะ ให้จบให้เสียงกับพื้นหลังจบพร้อมกันค่ะ อันนี้เบนไม่มีตัวอักษรอะไรนะคะ เพราะว่าไม่ได้แก้ไขใน Canva ค่ะ หรือว่าในแอป เบนเอาแต่รูปอย่างเดียวนะคะ เมื่อเสร็จแล้ว เราก็กดส่งออกตรงมุมขวาบนตรงนี้ค่ะ ขั้นตอนนี้อย่าเพิ่งล็อกหน้าจอหรือว่ากดออกจากแอปพลิเคชันนะคะ ไม่งั้นจะเริ่มโหลดใหม่ค่ะ แต่สิ่งที่เราแก้แล้วเขาก็จะบันทึกถึงขั้นตอนล่าสุดให้เรานะคะ จากนั้นกดเสร็จสิ้นก่อนค่ะ เพราะว่าวิดีโอของเราจะไปอยู่ที่ในแกลเลอรี่ของเรานะคะ นี่ค่ะ มีทั้งเสียงแล้วก็ภาพพื้นหลังพร้อมค่ะ จากนั้นก็กดอัปโหลดลง YouTube ปกติได้เลยนะคะ ลง YouTube กดบวก กดวิดีโอ อัปโหลดวิดีโอ แล้วก็กดวิดีโอที่เราอัดเสียงล่าสุดแล้วก็กด
ก็เขาก็จะเริ่มอัดเสียงให้เราเลยนะคะ
ถัดไป จากนั้นก็กดตั้งชื่อคลิป ตั้งเป็นสาธารณะหรือว่าส่วนตัวก็ได้ค่ะ นอกจากนั้นขั้นตอนนี้ยังเพิ่มหน้าปกใหม่ด้วยได้ค่ะ แล้วก็กดบวกตรงรูปตรงมุมบนซ้ายค่ะ แล้วก็กดตรงนี้สมมุติว่าเราจะเอาหน้าปกอันนี้ เราก็กดเลือก อันนี้เขาก็จะมาขยายหรือว่าหดตามใจเราก็ได้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็กดเลือก แล้วก็กดถัดไป แล้วก็กดอัปโหลดวิดีโอ จากนั้นก็รออัปโหลดวิดีโอค่ะเมื่อเราอัปโหลดวิดีโอเสร็จแล้ว รูปภาพหน้าปกจะเห็นแต่ตอนนี้นะคะ ถ้าเกิดกดเข้าไปก็จะเป็นรูปที่เราเลือกตอน
เขาก็จะเริ่มอัดเสียงให้เราเลยนะคะ
อัดเสียงแบบนี้ค่ะ
โหลโหล1 2
ขอขอบพระคุณนะคะ